เรื่องเงิน สิบสอง ล้านบาทนี่แหละค่ะกลายเป็นเรื่องใหญ่ไปแล้วนะคะหลังจากที่หลายหน่วยงานตบเท้ากันจะนับหนึ่งเริ่มตรวจสอบที่ไปที่มาของเงินจำนวนนี้แล้วนะคะว่าได้มาอย่างไรและคำให้การของเจ้าของเงินเนี่ยฟังขึ้นหรือไม่ค่ะแน่นอนค่ะว่าพี่ใหญ่ในการเข้าไปตรวจสอบครั้งนี้ก็คือคณะกรรมการชุดใหญ่ของปปชนี่แหละค่ะก่อนหน้านี้เพิ่งจะมีข่าวนะคะว่ามีการตั้งกรรมการตรวจสอบผอ.หญิงในสังกัดว่ามีการปกปิดแสดงบัญชีทรัพย์สินและก็หนี้สินเป็นเท็จหรือไม่ผลจากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าผอ.หญิงคนนี้ได้สมรสกับนายทวีวัฒน์สิงแก้วที่แสดงตัวเป็นเจ้าของเงิน สิบสอง ล้านบาทสมรสกันเมื่อปี หกสาม นะคะจากนั้นผอ.คนนี้ก็ดำรงตำแหน่งครบ สาม ปีก็ต้องมีการยื่นตรวจสอบบัญชีครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมปี หกสี่ และอีกครั้งหลังจากดำรงตำแหน่งครบ สาม ปีเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมปี หกเจ็ด ค่ะแล้วพบว่าทั้งสองครั้งเนี่ยไม่มีการแสดงรายการเงินสด สิบสอง ล้านบาทของคู่สมรสในรายการยื่นบัญชีทรัพย์สินแต่อย่างใดเมื่อผลออกมาแบบนี้ทางคณะกรรมการปปชจึงมีมติให้ตรวจสอบเชิงลึกต่อไปให้ได้ข้อเท็จจริงค่ะว่าผอ.หญิงคนนี้จงใจไม่ยื่นบัญชีทรัพย์สินหรือว่าปกปิดข้อเท็จจริงหรือไม่ขณะที่ตัวแทนหน่วยงานสามปนะคะที่ไปประชุมหารือกันที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางยืนยันค่ะว่าจะแยกตรวจสอบหาที่ไปที่มาของเงิน สิบสอง ล้านบาทว่าเป็นเงินที่ได้มาโดยสุจริตหรือไม่โดยจะมีการประสานแลกเปลี่ยนข้อมูลกับสภ.ปากเกร็ดซึ่งอยู่ในท้องที่รับผิดชอบของตำรวจภูธรภาคหนึ่งเพื่อวางแนวทางในการสอบสวนต่อไปนอกจากนี้ยังจะประสานงานไปยังปปงค่ะเพื่อที่จะดูเส้นทางการเงินอีกด้วย
ผู้ที่มีหน้าที่ยื่นนะฮะก็ต้องชี้แจงนะครับซึ่งทางท่านเลขาธิการท่านก็ให้ดำเนินการตรวจสอบแล้วนะว่าได้ยื่นหรือไม่อย่างไรนะครับเขาก็ต้องพิสูจน์ตัวเขาเองครับ
มีความคืบหน้ามาบ้างไหมคะ มีความคืบหน้าจากทางท่านเลย
ไม่ ยังครับเพิ่งเพิ่งเริ่มต้นฮะเพิ่งเริ่มต้นเองครับ
เช่นเดียว อีกคนที่ออกมาเคลื่อนไหวเรื่องนี้เหมือนกันก็คือนางสาวรัชนกศรีนอกสสบัญชีรายชื่อของพรรคประชาชนค่ะที่ไปพร้อมกับเพื่อนสสอีกสองคนมีการไปยื่นหนังสือให้กับทางกรมสรรพากรตรวจสอบที่ไปที่มาของรายได้หรือว่าเงินจำนวน สิบสอง ล้านบาทของนายทวีวัฒน์ด้วยนะคะเพราะมีข้อมูลเรื่องของการแสดงรายได้ปีละหนึ่งล้านบาทซึ่งน่าจะไม่สอดคล้องกับเงินที่พบนั่นเองค่ะ
เข้าใจว่านะคะหนึ่งเนี่ยเงินจำนวนนี้ไม่ได้ถูกยื่นบัญชีทรัพย์สินของภรรยาของคุณทวีวัฒน์นะคะแล้วก็ ตัวคุณทวีวัฒน์เองเนี่ยยื่นยื่นยื่นเงินกับสรรพากรเนี่ยแค่รายได้แค่ปีละหนึ่งล้านบาทเท่านั้นนะคะดังนั้นเนี่ยเงินสิบสองล้านบาทอันนี้ดิฉันคิดว่าเป็นประเด็นใหญ่นะคะเส้นทางการเงินมายังไงใครให้มาได้มาจากอาชีพทนายจริงหรือเปล่าหรือว่าได้มาจากผลประโยชน์อื่นใดนะคะดิฉันคิดว่าสรรพากรก็ควรที่จะมีบทบาทที่เข้ามาตรวจสอบจำนวนเงินตรงนี้
สสไอซ์บอกด้วยนะครับว่าอยากให้การตรวจสอบนายทวีวัฒน์เนี่ยจะเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆไปสู่การคอร์รัปชันใหญ่หรือเป็นจุดใหญ่ที่สังคมจำเป็นต้องตรวจสอบต่อไปเช่นเดียวกับรองศาสตราจารย์ดรปริญญาเทวานฤมิตกุลอาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ก็โพสต์ เฟซบุ๊ก เช่นเดียวกันตั้งสี่ข้อสงสัยเรื่องนี้นะครับระบุด้วยว่าถ้าเป็นของเบาๆเนี่ยก็จะเป็นไปได้แต่นี่เงิน
อืม
สิบสอง ล้านบาทน้ำหนัก
ค่ะ
สิบสอง กิโลกรัมเนี่ยมันจะลืมได้เหรอยกเดินจากชั้นห้าลงมาทิ้งที่จุดทิ้งขยะชั้นสี่แบบนี้
เออต้องรู้สึกแล้วว่ามันหนักเออจะบอกว่าลืมหรือไม่รู้ว่าในลังมันเป็นเงินเนี่ยคือมันฟังไม่ขึ้น
อืม ครับ
อาจารย์บอกแบบนั้นนะคะ
ต้องตรวจสอบต่อไปนะครับซึ่งทางปปท.บอกว่าอาจจะมีความเป็นไปได้ว่าจะไม่ได้มีแค่เงิน สิบสอง ล้านบาทเท่านั้นอาจจะมีมากกว่านี้เช่นเดียวกับบิ๊กเต่าพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่าส่วนตัวแล้วมองว่าเป็นเรื่องที่แปลกครับบอกว่าลืมแบบนี้แสดงว่ายังคงมีเงินอีกหลายก้อนครับ
อืมอันนี้ต้องเคลียร์ด้วยนะคะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ